ไม่ใช่แค่งานซอบไอ้บาทหลวงไปเซเว่นนั่นบอกว่าคิงเทคเลยเด็กมันเอาไว้ ไอ้ไรคิงเทค ก็ต้องอนาไม่เลยกูไม่ชอบคิงเทคกูชอบคิงจวยไอ้ไรป่วยคิงว่า ตาซกปลกนี่ก็ใต้ตัวทีวีดูอ๋อไม่ได้จำพลือซากกับลิ้นมันโคกัน คุณภาษาฟ้าเขามารู้ความไม่โมบานเรารู้ความมันหลับได้ เจจำพลือ เลยตึงงานการไม่ทำให้แต่เบอร์ตัวเด็กหลังอาหารแม่โอ้ยอันเบอร์ตัวที่บ้าคน ไอ้พอยิงตัวข้าวเหลวไม่ตอนหน้ากูไม่ใจกูอยู่วิ่งออกไปยืนอยู่ปากซอยดู พูดโปรดกับยิง มีแขกในคืนนี้ เดี๋ยวนะดึกๆพี่ไปหาพาไปร้านข้าวต้มแค่นี้นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ไอ้จุ๊บจุ๊บบ้านเลย บ้า วันนี้เพื่อไม่ได้เพื่อแต่แม่ไม้แม่ไม้จบนะกับแม่ไม้ อย่าทำเต้าเว้ยว่ามึงบอกกูทำตาเคยสักทียกขึ้นจี้ตุ้งโบเด้กลอกแกลกกลอกแกลก ไอเราใกล้ใจเลยว่าก็ตึงรอบเดือน พอเราเที่ยวกระดา วันนั้นแรกปันคนยิ่ง พวกเที่ยวไม่เที่ยวแต่ละคนบอกพวกตายคอนซบเร็วโลผีขาไปเจจอตาผี ไปกับเปรตได้ตายเร็ว เลิกไม่ได้เลยไปยิ่งไปโน่น ด่าพวกสักเพลง เดี๋ยวด่าผัวสักเพลงผัวเรามันชอบแม่ไม้แต่แม่ไม้ที่มาอยู่ที่หน้าโรงหนังหน้าจอนะไม่ได้ว่าใครนะ ผัวคิดดีแล้วหรือผัวชิบหาย ที่ผัวไปจีบแม่ไม้บูชาเหนือเมียและลูกไปบ้าแม่ไม้ จนปากก็ไม่ได้ปลูกผัวมาทิ้งเมียทิ้งลูกหน้าทำปืนทู่ใส่ทางช่องนา ผัวคิดดีแล้วหรือผัวตายโอ รู้ไหมว่าแกกี้เข้าโรงยังเที่ยวทำตัวปัดปัด เมียพูดเมียห้ามโมโหทั้งตีทั้งจัดโทรศัพท์และโทรทัศน์พี่จะจนป่นปี อยู่กินกันมาครอบครัวนั้นเคยมีความสุข พอเจอแม่ไม่ลูก พี่ก็มาเริ่มเปลี่ยนย่างก็ไม่ตักไม่ไปส่งลูกโรงเรียนไล่ตีเมียกับโจเปียนรู้ไหมพี่เปลี่ยนเป็นคนละคน ผัวคิดดีแล้วหรือผัวเสือคอ พอเพลอแล้วปิดเครื่องหยกไปนอนกับแม่ไม้สองคน ไอ้ผัวที่ไม้ตายโองเสียไงผลฝน ขอแช่ได้รถบัดชน ตายโองไอ้ผลเตือนไอ้ผัวเสือคอ ว่ารู้ว่ากูวิ่งออกรถเร็ว มึงไปเลยเลยไม่ต้องกลับมาเลยว่ากูไม่เหลืองานไม่ทำได้แต่เรา ไม่ต้องมาเคลียร์ไปเลย บอกจูเฉยกูก็จูกับใครไม่ต้องเล่น แต่งานไหนกับกู3 วัน กูไปทำงานก่อสร้าง บอกกลับมาไม่เมื่อรู้ไปพูดมาไว้ว่านอน หัวกันว่าออกยู่ไปใจลูกกูเตี้ยอ๋อ นี่ลูกตีกูเกิดมึงนะว่ากูนี่ก็จูไอ้พูน มาลูกมาทุกคนแน่น้ำใกล้กันแน่มาหน่อยมา มึงไม่ยอมรับนะว่าลูกมึงลูกกูเลยนะกันว่าออกยู่เฟซอยู่ปนี้ โอ้ยรำคาญรำคาญพ่อกับแม่ทะเลาะกันทุกวัน กลางวันแล้วทะเลาะกันเถื่อนพอกลางคืนแล้วเสาเรือนโฮเคโอเค แกรุ่นนี้แล้วยัง โอ้ยบัดซบที่สุดพ่อเย็ดแม่มาด่าพ่อกูแขกหัวคอกเลย อะไร กูนอนกับแม่พอกูหลับ ยกกูไว้ไปนอนตรงอื่น กูตื่นนอนขึ้นมา พ่ออยากพูดว่า แล้วไม่รอแกงอะไรเข้าไปกินในมุ้งเสียงมืดมืดแผลกเหลือเหตุ บุหรี่ดูดวันสองซองควันไฟซื้อมาดูดทำไม ล้วงอดไปได้แล้วพดพร้าวออกไว้นั่งฮือเท่านั้น มาด่าพ่อพ่อต่อหน้าคนมึงนะ พ่อและรุ่นน้องกูต้น อะไรกูรุ่นน้องดมแม่กูไม่ใช่ดูดแล้วต้นยังดูดแต่ ไปได้ลูกไป เดี๋ยวในงานไปแม่ก็ตั้งยิงชิปที่ กินไรแล้วกินต้มจอดกล้วย กล้วยแค่ใกล้ไม่ใช่แป้งในห้านคนตายค่าย ลูกอ่อน2 เม็ดบาทต้มจอดกล้วยหัวกำกูซื้อ10 บาทกล้วยที่ชินกันเม็ดได้สัก20ตัวจอมมากินร้อยตุ้ง20กูเจอมาตุ้งหนึ่งดี17 เม็ดเลื่อนหลีเปง ไป แล้วกูเลิก กูกะห้ามไม่กูไม่สนใจ ไปดอกครับไปอยู่ในวังมันน่าว่าปีนี้ก็จูไก่พูดปีรับไม่ได้ไปนะลูกค่ะพ่อค่ะลูกจะเข้าไปอยู่ในวังจะได้เจอหน้าคว้าชายทำตัวดีๆเลยจะได้แต่งงานกันเร็วนะลูกนะค่ะพ่อค่ะ แม่ค่ะลูกไปแล้วค่ะหวัดดีค่ะ ฉันไปกันหน่อยใจพัวว่าฉันนี่กบจูไก่พูดค่ะแต่เว้นใจมึงทะเลาะกับผัวทุกวัน เหม็นปากอีเปรต ไอ้ทศพรมานี่มึงเที่ยวไม่ทำหาเด็ก น้องอะไรจะได้แต่งงานกับขวาชายทำไมพ่อไม่เคยคิดหาเมียให้มั้งฮะ พ่อไม่อยากจะมีเมียผมอยากจะมีเมียพ่อ ผู้หญิงคนใดมึงชอบบอกกูจะจัดการสู่ขอแต่งงานให้น้องนางละครดารินเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ผมรักดารินพ่ออีศิลปินเต้นกินและกินมันจะพามาเป็นเมียเหรอผมรักดารินพ่อออกไป อุบาทที่หมายมึงลูกนายธนากรรวยดาบาเศรษฐีเจ้าผู้หญิงผีบ้าบ้ามาเป็นเมียไอ้เลวกูตบตายชัก ผมรักดารินพ่อถ้าผมไม่ได้แต่งงานกับเธอผมจะไม่แต่งงานกับใคร ไปยัดหัวแต่ปรีด อุบาทชิบหายลูกเราจะเอาศิลปินมาเป็นเมียมันบ้าไหมพี่จะไปด่าลูกพี่จะไปไหนจะไปธุระนอกบ้านตอนเย็นกลับค่ะมาทานข้าวพร้อมกัน อีนางละครดารินกูมาชมละครหลายครั้งกูพอใจผู้หญิงคนนี้ กูอยากจะได้เธอเป็นเมียน้อยมึงจะมาแย่งเมียน้อยพ่อไอ้เลว หลายคืนแล้วไม่ได้ชมละครดารินคืนนี้ทราบข่าวว่าเธอเปิดทำการแสดงละครตั้งแต่ตอนหัวค่ำ <laughs> กูบอกเมียว่าไปธุระนอกบ้านกูไปหานางละครดารินดีกว่า รีบไปนะ ในเมื่อลูกชายบอกว่าหลงรักนางละครดารินก็โกรธมาก เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก็ปรารถนาอยากจะได้มาเป็นเมียน้อยไปชมละครหลายครั้งให้รางวัลทุกทีคืนนี้ทราบข่าวว่าดารินเปิดทำการแสดงละครตั้งแต่ตอนหัวค่ำก็บอกเมียว่าไปธุระนอกบ้านแต่เขามุ่งหน้าไปลงละครดารินแล้ว สะพายพ่อมาเร็วเหลือเดือน มาทางนี้ก่อนลูกเอ้ย ถวายบังคมเด็จพ่อขา นั่งก่อนลูก เพื่อให้ตามน้อง